الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقد قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านพี่น้องที่รักและเคารพยิ่งทุกๆท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เดือนรอมฎอนอันทรงเกียรติ เดือนรอมฎอนอันเปรียบได้กับอาคันตุกะหรือแขกที่อัลลอฮ์ได้ส่งมาให้มาเยี่ยมมาเยือนเรา ได้มาสัมผัสกับชีวิตของเราแล้วก็ค่อยๆจากเราไป วันแล้ววันเล่า เปรียบได้กับอัลลอฮ์ได้ส่ง ผู้แทนของพระองค์ ส่งอาคันตุกะหรือแขกมาเยี่ยมเรา1 เดือน29ท่าน หรือ30ท่าน หลายท่านจากเราไปแล้ว หน้าที่ของเรา ก็คือจะต้อง ให้การต้อนรับ แต่ละท่านแต่ละวัน อย่างดีที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะต้องพยายามทำลาย การให้การต้อนรับวันต่อวัน ด้วยการทำวันนี้ให้ดีกว่าวันวาน และทำวันนี้ให้พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ท่านทั้งหลายที่เคารพก็เพียงแค่เรารู้จักรอมฎอน เราก็ต้องการเหลือเกินแล้วอยากจะให้รอมฎอนอยู่กับเราชั่วนาตาปี หะดีษของท่านนบีบอกเอาไว้ว่าเราอาลิมาอุมมะตีมาฟีรอมฎอน ละตะมันนาวอันตะกูนัสซะนะตุกุลลุฮารอมฎอน ซึ่งมีใจความว่าหากประชากรของฉัน จะได้รู้จักรอมฎอนกันอย่างจริงจังแน่นอนเขาจะต้องการอยากให้รอมฎอนอยู่กับเขาชั่วนาตาปีอยู่กับเขาตลอดไป และก่อนที่รอมฎอนจะมาสัมผัสกับชีวิตของเรา เราก็เคยได้ขอดุอาว่าอัลลอฮุมมะอาอิดอะลัยนารอมฎอนอะวามันอาดีดะ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้รอมฎอนได้ย้อนกลับมาหาเราอีกหลายๆปีต่อเนื่องกันไป อีกทั้งนอกเหนือไปจากนั้นเรายังขอให้รอมฎอนอยู่กับเราด้วยกับการที่เราสามารถรับใช้ให้เกียรติไม่ว่ารอมฎอนจะเปรียบได้กับแขกที่อัลลอฮ์ส่งมาเยี่ยมมาเยือนเรา เราในฐานะที่เป็นศรัทธาชน เรามีความรู้สึกอย่างไรกับการมาเยี่ยมมาเยือนของรอมฎอน นั่นในแง่ของรอมฎอนเป็นแขกแน่นอนเราจะต้องฟัลยุกริมดอยฟะฮูเราจะต้องให้เกียรติแขกที่มาเยือน วันแต่ละวันที่มาเยี่ยมมาเยือนเราก็คือแขกที่มาเยี่ยมมาเยือนเรา วันใดที่เราได้ให้เกียรติทำแต่ความดีกับวันนั้น วันนั้นก็จะจากเราไปด้วยกับการชื่นชมเรา และวันใดก็ตามเราต้อนรับขับสู้ไม่ดีไม่ให้เกียรติไม่บริหารจัดการวันนั้นให้เกิดประโยชน์วันนั้นก็จะจากเราไปด้วยกับการติฉินและก็ตำหนิเรา ท่านทั้งหลายครับวันแต่ละวันเมื่อจากเราไปแล้ว ก็กลับไปหาพระผู้เป็นเจ้าเพื่อที่จะได้ไปฟ้องไปบอกว่ากับการที่พระองค์ได้ส่งให้เขามาเยี่ยมมาเยือนเรานั้นเราได้ให้เกียรติให้การต้อนรับเขาแค่ไหน บางวันของบางคนก็ถูกประนามย้ำเหยียดจากวันที่มาเยี่ยมมาเยือนเราโดยไปฟ้องไปบอกพระผู้เป็นเจ้า และบางวัน ก็ให้เกียรติ กับการกลับไปฟ้องไปบอกอัลลอฮ์ ด้วยกับการชื่นชมในเราที่อัลลอฮ์ได้ส่งเข้ามาเยี่ยมมาเยือนเรา วันแต่ละวันที่มาสัมผัสกับชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นวันเวลาแห่งรอมฎอนหรือไม่ก็ตามทีเปรียบได้กับอาคันตุกะ หรือแขกที่มาเยี่ยมมาเยือนเรา ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เช้าตรู่วันนั้นก็ทอแสงรัศมีบรรเจิดจ้าให้เราได้มีโอกาสได้ต้อนรับมันมันก็ขึ้นอยู่กับเรา เราคงได้ยินสำหรับผู้มีอีหม่านคงได้ยินมันกำลังบอกกับเราว่ามันพร้อมแล้ว ที่จะปล่อยตัวปล่อยใจปล่อยมันทั้งหมดให้อยู่ในวิถีความต้องการของเราอยากจะปุยี่ปุยำมันอยากจะกระทำชำเรามันอยากจะสร้างมันให้มีคุณภาพเพิ่ม มูลค่าเพิ่มหรือต้องการอยากจะทำให้มันเป็นอย่างไรวันนี้มันเป็นให้ได้ทั้งนั้นเพราะวันนี้คือเวลาที่เราสามารถทำอย่างไรก็ได้ และก่อนที่วันนี้จะจากไปมันบอกกับเราตั้งแต่เช้าตรู่แล้วด้วยซ้ำไปว่า เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหรือตอน6 โมงเย็นเนี่ยมันจะจากเราไปแล้วและมันก็ไม่มีวันที่จะกลับมาหาเราอีก วันวานไม่กลับมาอีกแล้ว ท่านทั้งหลายครับวันที่มาเจอกับเราไม่มีโอกาสจะกลับมาหาเราอีกแล้ว และวันที่ สัมผัสกับชีวิตของวันของเรานี่คือวันของเราวันนี้แม้แต่กระทั่งท่านนบีอาดัมแม้กระทั่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราก็ไม่ได้รับวันนี้นะครับ เราและก็พวกเราที่ร่วมสมัยเดียวกันกับเราเท่านั้นที่มีโอกาสมีวันนี้จึงเป็นเนื้อหมัดอันยิ่งใหญ่กับการที่เราจะทำอย่างไรก็ได้กับวัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับทุกคนมีวันเหมือนกันในแต่ละวันมีชั่วโมงเท่าเทียมกันนี่ถือว่าเป็นต้นทุนอันสำคัญของคนทุกคน ถ้าเรามองในแง่ของวันเป็นต้นทุนเราก็จะพบว่ากับต้นทุนที่ทุกคนมีเหมือนกันนี้บางคนไปทำลายต้นทุนขาดทุนแม้แต่กระทั่งต้นทุนแต่บางคนก็สามารถเอาต้นทุนนี้ไปค้ากำไรได้งอกงามเป็นมูลค่าเพิ่มมหาศาลเลยทีเดียวมันก็ขึ้นอยู่กับคนอีกบางคนเราก็พบอยู่ตำตาต่อหน้าต่อเราเราใกล้ๆเราเคียงข้างเราบางคนเขาก็ทำได้ดีกว่าเราบางคนเขาก็ทำได้แย่กว่าเราทำธุรกิจกับต้นทุนที่มีอยู่ ท่านทั้งหลายครับต้นทุนที่สำคัญก็คือเวลาอัลลอฮ์ยุติธรรมมากให้ต้นทุนนี้มาทุกคนเท่ากันและที่สำคัญรองลงมาก็คือสติปัญญาก็คือความรู้ซึ่งจริงๆแล้วมองกันลึกๆอัลลอฮ์ก็ให้มาอย่างเท่าเทียมกันทุกคนพร้อมที่จะรู้ทุกคนมีศักยภาพในการที่จะรับรู้แต่บางคนโง่กว่าอีกบางคนบางคนฉลาดกว่าอีกบางคนก็เพราะว่าการบริหารต้นทุนของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันเราพบคนในขณะนี้บางคนก็กำลังแสวงหากำไรแต่บางคนกลับปล่อยให้ผุกร่อนกับต้นทุนอันได้แก่สติปัญญาของตัวเอง บางคนมีเวลาเท่ากันกับเรา มีสมองเหมือนกันกับเราแต่เขากินเงินเดือนเดือนละหมื่น เราไม่ได้เงินเดือนเลยนั่นมองในแง่ของรูปธรรมที่เห็นแต่ถ้ามองในแง่แห่งความรักที่เราพึงจะได้รับจากอัลลอฮ์แล้วเราก็จะพบว่าสิ่งที่เราได้นั่นก็คือความรักจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อเราสามารถเป็นบุคคลที่เข้าใจ ศึกษาเรียนรู้คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นมีวิธีคิดมีวิธีทำมีวิธีแก้ไข ตามหลักการของอิสลามโดยเอาอิสลามเป็นวิถีนำทางชีวิตเอาศรัทธานำทางชีวิตคนคนนี้ไม่ว่าตัวจะเคลื่อนย้ายหรือจะ เคลื่อนไหวไปทางไหนล้วนแล้วแต่เป็นการเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนไหวในลักษณะที่เป็นพลานิสงส์ในเชิงบวกทั้งนั้น ท่านทั้งหลายครับนั่นคือการเปรียบเทียบลักษณะของเวลาที่เปรียบประดุจแขกมาเยือนเรา วันเวลานี้อาจจะกล่าวได้ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันเวลาแห่งรอมฎอน ไม่ได้หมายความแต่เพียงจะเปรียบได้ว่าเป็นแขกที่เราจะต้องให้เกียรติเลี้ยงดูปูเสือ ฟัลยุกริมดอยฟะฮูจงให้เกียรติแขกของท่าน แต่ถ้าวันเวลานั้นคือวันเวลาในเดือนรอมฎอนแล้ว ย่อมที่จะเปรียบได้ว่ารอมฎอนก็คือ ศูนย์รวมศาสตร์หรือมหาวิทยาลัย ที่มีทุกคณะสอนอยู่ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่ารอมฎอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคณะใดๆก็ตาม คณะแพทย์คณะสังคมศาสตร์คณะวิศวกรรมศาสตร์ นะครับมีอยู่ในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่ารอมฎอนทั้งนั้น ท่านทั้งหลายครับ เมื่อ เราเปรียบเทียบรอมฎอนเป็นมหาวิทยาลัย ก็แปลได้ความว่าไม่มีอะไรที่จะต้องโง่สำหรับเราอีกต่อไปแล้วหรือที่เราพูดกันว่าเรื่องโง่โง่และเก่งกันนักนะจะไม่มีอีกแล้วเพราะเราจะสามารถหาคำตอบได้จากรอมฎอนศึกษาในรอมฎอนเพื่อ สกัดความโง่เพื่อขจัดความโง่ความไม่เข้าใจไม่ว่าจะโง่หรือจะไม่เข้าใจในเรื่องใดๆก็ตามขอเพียงให้เอาอิสลามเอาอีหม่านนำทางชีวิตไว้ก่อน และความโง่ต่างๆความไม่รู้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นความบอดความมืดความมัวในเรื่องใดๆก็ตาม จะได้ถูกสกัดและก็กันด้วยกับ รอมฎอน อันเป็นเดือนที่เป็นเดือนแห่งการแอนตี้ความโง่หรือความไม่รู้ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับมองในแง่รอมฎอนเป็นมหาวิทยาลัย ที่มีคณะมีศาสตร์ทุกแขนงสอนอยู่ เราจึง ต้องมองดูตัวเราว่ากับวันนี้ของเราที่เราได้ศึกษาในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อว่ารอมฎอนปีแล้วปีเล่า เราสำเร็จอะไรออกมาบ้าง เราได้รับความอดทนออกมาไหม เราได้รับความรู้สึกในการเอื้ออาทรหรือสงเคราะห์เกื้อกูลคนยากคนจนคนไม่มีกินออกมาบ้างไหม เราได้ฝึกฝน ให้เราพร้อมต่อการที่จะเป็นนักรบผู้องอาจ นักรบผู้ทรหดเพื่อศาสนาเพื่อประชาคมของเราบ้างไหม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับบางคนไม่สามารถทำลายสถิติ ของรอมฎอนที่ตัวเองผ่านมาในปีต่างๆหลายต่อหลายปีมาแล้ว บางคน80 ปีมาแล้ว อัลลอฮ์ให้โอกาส กับการที่จะได้ทำลายสถิติเพื่อการรับรู้และการเรียนรู้การศึกษาการวิเคราะห์การวิจัยผลลัพธ์ที่เราได้จากรอมฎอน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับอยากจะพูดสักนิดหนึ่งตรงนี้ที่จริงแล้วเรื่องของรอมฎอนนี้จะพูดกันในแง่มุมใดก็ตามล้วนแล้วแต่เป็นทางสว่างทั้งสิ้นแต่พูดอย่างเดียวคงไม่เกิดประโยชน์เพราะถ้าพูดแล้วแก้ไขปัญหาได้ผมก็เชื่อว่าปัญหาต่างๆมันคงหมดไปแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้ปัญหาต่างๆหรืออุปสรรคต่างๆหมดไปจากสังคมและคลี่คลายความ ไม่ดีไม่งามหมดไปได้เราจะต้องก้าวไปสู่การปฏิบัติครับ ลิมาตะกูลูนามาลาตะฟาลุนทำไมจึงพูดในสิ่งที่ไม่ทำกันแปลได้ความว่าให้ก้าวเข้าไปสู่การกระทำและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะรับการขัดเกลาเกิดเงาแวววับเกิดความสวยความงามขึ้นแน่นอนเลยทีเดียว ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ รอมฎอน เราสามารถทำลายสถิติได้เราสามารถรับรู้ในรอมฎอนปีนี้ให้มันมากไปกว่ารอมฎอนปีที่ผ่านมาได้ แต่คำแนะนำมาโดยตลอดโดยท่านนบีก็ได้บอกให้เราได้รู้ ว่ารอมฎอนนี่เป็นซะฮรุนกะรีมุนเป็นเดือนอันประเสริฐ อัลลอฮ์ได้ให้มาเยี่ยมมาเยือนพวกเรา เราในฐานะเป็นศรัทธาชนมีความรู้สึกอย่างไรกับการที่มาเยี่ยมมาเยือนเราของรอมฎอน มาเยี่ยมมาเยียนเราของรอมฎอน ครับ เราน่าจะได้เอาและเป็นความประสงค์ของอัลลอฮ์ต้องการอยากจะให้เราเอารอมฎอนนี้ไปเป็นแบบอย่างในอีก11เดือน ปีหนึ่งมี12เดือนรอมฎอนมีเพียงเดือนเดียว อัลลอฮ์มีพระประสงค์ต้องการอยากจะให้เราได้เอาเดือนหนึ่งของรอมฎอนเนี่ย กับบุคลิกภาพ กับการบริหารจัดการกับความอดทนกับการเอื้ออาทรกับการต่อสู้ที่เราได้รับจากรอมฎอนนี้ไปใช้ในวันเวลาของเราอีก11เดือนเพื่อให้มันครบปี แต่ดูเหมือนเรากลับเอา11เดือนนู้นมาใช้ในรอมฎอน11เดือนนั้นเคยกิน11เดือนโน้นเคยทำโน่นทำนี่ เราก็อยากจะมาใช้ ใน1เดือนของรอมฎอนทั้งที่เราก็ได้ใช้ทุกอย่างตรงนี้เป็นเรื่องแปลกเป็นเรื่องที่น่าสมเพชเป็นอย่างมากๆเลยทีเดียว คนในสมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็นต้นแบบ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเขาไม่ได้คิดอย่างเราเราเขามีความสุขเขามีบรรยากาศกับรอมฎอนเหลือเกิน หลายคนในปัจจุบันขณะเพื่อนซึ่งอยู่ร่วมสมัยเดียวกันกับเรานี่เขาก็มีบรรยากาศที่ดีกับรอมฎอนเขามีความสุขกับการที่เขาได้อยู่กับรอมฎอน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับอย่างน้อยๆพวกเราเนี่ยเรามีความสุขกันมากกับการที่ได้มีโอกาสรับใช้ ในเดือนรอมฎอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งรอมฎอนเป็นเดือนที่สอนเราทุกอย่าง ไม่อาจจะแตะไปสักอย่างหนึ่งเลยเพราะกลัวว่าจะไม่ได้พูดอีกบางอย่าง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับไม่อยากจะพูดอะไรบางอย่างเพราะกลัวจะไม่ได้พูดอะไรอีกบางอย่างแต่อยากจะพูดรวมๆว่าไม่มีอะไรไม่มีในรอมฎอน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆรอมฎอนสอนเรามีศาสตร์มีคณะวิชาการสอนเรามีหลักสูตรมีตำรา ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ครบสมบูรณ์เหลือเกินกับรอมฎอน แล้วจะเอาอะไรอีกเหมือนกับจะต้องถามว่า What do you want ต้องการอะไรอีกกับรอมฎอน รอมฎอนให้ท่านทุกอย่าง ท่านทั้งหลายครับแต่คนเป็นจำนวนไม่น้อย กลับมีความรู้สึกในมุมกลับกัน ว่าที่เรากำลังพูดกันอยู่ว่ารอมฎอนคือมหาวิทยาลัยที่ให้ความรู้ให้ศาสตร์ทุกแขนงแก่พวกเรา หลายคนกลับคิดว่ารอมฎอนเป็นเดือนที่เหี้ยมโหด เป็นเดือนที่มีความรู้สึก โมโหง่ายเป็นเดือนที่มีความรู้สึก ไม่ค่อยจะ อภิรมย์ไม่ค่อยจะหรรษาในอารมณ์สักเท่าใดนะ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ เป็นงั้นได้ยังไงทั้งๆที่เราก็บวชกันมาหลายปีแล้วปีนี้ทำไมเหมือนปีที่แล้วปีนี้ทำไมเลวกว่าปีที่แล้วทำไมไม่พัฒนาไม่ทำลายสถิติของปีที่แล้วปีที่แล้วอ่านกุรอานได้กี่จบ ปีที่แล้วละหมาดตะเราะเวียห์ได้ครบ ทุกคืนไหม ปีที่แล้วได้ซิกรุลลอฮ์กี่ครั้ง ปีที่แล้วได้ตาลินกี่ครั้งสถิติต่างๆเหล่านี้เราจำได้ครับ เราและอัลลอฮ์รู้ดีในเรื่องที่เรากระทำ ปีนี้เราทำลายสถิติได้ไหมถ้าเราทำลายสถิติของความดีที่เราทำไว้เมื่อเดือนรอมฎอนปีที่แล้วได้เราจะมีความสุขเหลือเกิน เราอาลิมาอุมมะตีมาฟีรอมฎอนละตะมันเนาอันตะกูนัสซะนะตุกุลลุฮารอมฎอน หากประชากรของฉันรู้จักรอมฎอนกันจริงๆเขาจะต้องการอยากจะให้รอมฎอนอยู่กับเขาทั้งปีหรือชั่วนาตาปี อัลลอฮุมมะอิดอะลัยนารอมฎอนอะวามันอาดีดะโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดให้รอมฎอนมาเยี่ยมมาเยือนเราอีกหลายๆปีต่อเนื่องกันไป อัลลอฮุมมะจันนามิมมันยะซูมุ อัลลอฮุมมะจันนามิมมันยะซูมุอีมานันวะห์ติซาบะโอ้อัลลอฮ์ได้โปรดบันดาลให้เรา เป็นส่วนหนึ่งจากบุคคลที่ถือบวชในลักษณะที่มีอีมานแล้วก็อิห์ติซาบตะละบันลิลอัจริ หวังในพลานิสงส์จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ทั้งหลายที่เคารพครับอัลลอฮุมะจันนามิมมันวุฟิกลิกิยามิไลลาติลกอดร โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดบันดาลให้เราเป็นบุคคลหนึ่งที่รับเตาฟีกให้มีโอกาสได้กิยามได้ปฏิบัติสิ่งที่ดีที่งามในคืนไลลาตุลกอดร ท่านทั้งหลายที่เคารพครับในมิติที่เราพูดกันว่ารอมฎอนคืออาคันตุกะ กับมิติที่เราพูดกันว่ารอมฎอนคือสถานศึกษา ท่านทั้งหลายที่เคารพครับไม่ว่าจะมองรอมฎอนในมิติใดรอมฎอนมาพร้อมกับการให้แก่เรา กับการทำสิ่งที่เป็นสุนัตในเดือนรอมฎอนนี่เราได้รับผลบุญถึง7เราได้รับผลบุญเหมือนกับทำฟัรดูในเดือนอื่น และกับการที่เราทำฟัรดูในเดือนรอมฎอนนี่เราได้ผลบุญเท่ากับทำ70ฟัรดูในเดือนอื่นครับ ท่านทั้งหลายครับ และนอกเหนือไปจากนั้นใครก็ตาม บริจาคซอดาเกาะห์อาหารละศีลอด ให้แก่คนที่ถือบวชให้แก่คนที่ถือศีล เขาจะได้รับผลานิสงส์เหมือนคนที่ถือศีลนั้นไม่ว่าจะกี่คนก็ตามโดยไม่ลดหย่อนผ่อนปลนหรือโดยไม่ลดน้อยกว่ากันเลยแม้แต่น้อย ท่านทั้งหลายครับ อัฟดอลุศอดะกอติศอดะกอตุนฟีรอมฎอน ศอดะกอที่ดีที่สุดก็คือการทำศอดะกอในเดือนรอมฎอน สิ่งต่างๆเหล่านี้ยังไม่เกินพออีกหรือสำหรับคนที่มีอีหม่าน ที่จะรับการชี้นำจากอัลลอฮ์ที่จะรับการชี้นำจากรอซูลให้เป็นบุคคลที่พยายามทำลายสถิติของตัวเองกับรอมฎอนปีที่ผ่านมา ครับ ละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลอฮ์ได้ทรงบัญชาใช้ให้เราทำการถือศีลอดก็เพื่อที่เราจะได้มีตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ จริงๆแล้วตัวมนุษย์เราเนี่ยมีอาการที่พึงแสดงออกได้อยู่สามอาการใหญ่ๆนั่นก็คือกิน กามเกียรติ อาการและความต้องการหรือความอยากของมนุษย์ทั้งสามอย่างนี้ อยู่ในพิกัดอยู่ในระดับความสำคัญตามลำดับก่อนหลังที่ได้ว่าไว้ กินเป็นอันดับแรกรองลงมาก็คือกามารมณ์และรองลงไปก็คือเกียรติยศเราจึงพูดกันว่ากินกามเกียรติ ดังนั้นความอยากสามประการนี้มันเป็นความอยากขั้นสุดโต่งของมนุษย์โดยมีอาการแห่งปริมาณลดหลั่นกัน ท่านทั้งหลายครับ คนที่สามารถ เอาชนะได้ คนที่สามารถยกน้ำหนักได้100 กิโลกรัม เขายกได้90 กิโลกรัมเขายกได้80 กิโลกรัมและเขายกได้ต่ำกว่านั้น แน่นอน เมื่อความอยากของมนุษย์มีกินมีกามมีเกียรติ โดยปกติธรรมดาแล้วมนุษย์เมื่อมีกินก็กิน บางคนนี่นั่งโต๊ะอาหารหรือกินอาหารมื้อละเป็นหมื่นๆกินสมองลิงกินอุ้งตีนหมีอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นยาบำรุงกำลัง เป็นยาอายุวัฒนะ ก็มีคนเขาแสวงหา วิธี11ดกกันด้วยวิธีนี้ก็มีอยู่บ้างเหมือนกัน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับหูฉลาม อะไรต่อมีอะไรไปสรรหามากินกันเพียงเพื่อที่จะให้มีกำลังวังชา เพื่อที่จะได้ให้มีอายุวัฒนะ ให้เป็นบุคคลที่มีความเข้มแข็งให้เป็นหนุ่มกลับคืนมาอย่างเดิมอะไรประมาณอย่างนั้น ท่านทั้งหลายครับนั่นคือเรื่องกิน กินกันบางคนก็กิน10 บาทได้อิ่มแล้วบางคนกิน5 บาทได้มื้อนึงบางคนต้องกินหลายตังค์ถึงจะอิ่ม ประมาณอย่างนี้ ไอ้คนที่ไม่มีกินนี่ก็เคยได้ลิ้มลองของความอดความอยาก เพราะไม่มีเงินจะซื้อจะหามากิน แต่ไอ้คนที่มีกินนี่ไม่มีวัน ที่พวกเขาจะมีโอกาสได้ลิ้มลองความกระหายความหิว เพราะเขามีกินอยู่โดยตลอด เมื่อเรามีศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนาอิสลามที่ไม่ได้เห็นแก่หน้าคนรวยหรือคนจน เพราะไม่ได้มองให้เกียรติคนรวยเลยแม้แต่น้อย แต่กลับพูดในทำนองให้เกิดความรู้สึก ไปในทางลบด้วยซ้ำไปว่ารวยนักนะถูกฮิสาบเยอะ คนที่จะได้เข้าสวรรค์ก่อนก็คือคนจนๆฉันเป็นคนหนึ่งจากกลุ่มบุคคลที่อยู่ในกลุ่มคนจนๆท่านนบีได้บอกว่านั้นถ้าต้องการอยากจะดูฉันให้ไปดูที่กลุ่มคนจนๆอะไรประมาณนี้ ท่านทั้งหลายครับ ขึ้นชื่อว่าเป็นมุสลิมต้องบวชทุกคน ไม่ว่าจะรวยหรือจะจนจะมีกินหรือไม่มีกินต้องบวช ถ้าสุขภาพพลานามัยดีถ้าไม่ได้เดินทาง บวช พอบวชแล้วก็ได้รับความกระหายเหมือนกันได้รับความหิวเหมือนกัน อย่าคุยกันนะคนบ้านเราบางทีก็อีหมานกันไม่รู้เรื่องบอกบวชปีนี้ไม่ค่อยหิวเลยอากาศเย็นจะไปพูดทำไมว่าไม่หิวบวชเนี่ยอัลเลาะห์ต้องการให้หิว ถ้าไม่งั้นจะไม่พูดไว้ในหะดีษโดยท่านนบีพูดว่ายูอูตะเซฮูจงหิวกันเถิดสุขภาพจะดี นั่นแปลได้ความว่าจงบวชให้หิวบวชเถิดจะได้เกิดความหิวแล้วก็สุขภาพจะได้ดี ท่านทั้งหลายครับอย่าไปคุยว่าไม่หิวบางคนคิดว่าคุยอย่างนี้แสดงออกถึงการที่ตนมีอีหม่านขนาดบวชยังไม่หิวเลยถ้าบวชไม่หิวจะไม่ได้รับประโยชน์นะครับท่าน บวชต้องหิวแล้วก็แปลรูปความหิวให้เป็นการเอื้ออาทร แปลรูปความหิวให้เป็นการสงเคราะห์เกื้อกูล นะครับเหมือนกับลักษณะอุลตราซาวด์แปลเสียงให้เป็นรูปนี่ก็เหมือนกันนะครับแปลความหิวให้เป็นการสงสารแปลความหิวให้เป็นความอดทนแปลความหิวให้เป็นการสงเคราะห์เกื้อกูลแปลความหิวให้เป็นการต่อสู้ อย่างนี้ครับที่ต้องการ คนทุกคนต้องหิว กุติบะอะลัยกุมุสซิยามกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมทุกคนต้องบวชเหมือนกับที่ทุกคนในอดีตเคยบวชกันมาแล้ว บวชแล้วก็หิว หิวนี่แหละครับคือความอยากสูงสุดของมนุษย์100 กิโลกรัมเรายกได้ กามอารมณ์ มี80 กิโลกรัม เกียรติยศก็เป็นอันดับที่รองลงไปดังนั้นถ้าหากว่าเราทนต่อความอยาก อดทนต่อความทุกข์ 900% ได้ถ้าจะมีความทุกข์ 80% หรือ 90% เราอดทนได้สบาย ความหิวคือความทุกข์ในระดับ 100% ถัดมาก็คือกามอารมณ์ถัดไปก็คือเกียรติยศเราพบ ใครก็ตามไปขวางกั้นธุรกิจในเรื่องของ โอกาสทางธุรกิจเรียกว่าเรื่องกินจัดอยู่ในหมวดเรื่องของกินเรื่องของการบริโภคใครไปขวางรับรอง ถูกฆ่าถูกจ้างวาน นี่เรื่องของ กิน ขัดผลประโยชน์ในแง่กินในแง่ธุรกิจ ต่อไปในแง่กามอารมณ์ผู้หญิงคนนี้เรารักใครไปขัดผลประโยชน์จะไป นำพาผู้หญิงคนนี้ไปเป็นของเขาด้วยต่างๆนี่เรื่องของกามอารมณ์ ก็เช่นเดียวกันมีการจ้างวานให้กาให้ฆ่า ให้ยิงให้ตาย นั่นกินแล้วก็มากามอารมณ์ต่อถัดไปผู้เกียรติยศคนเราถ้าไม่มีกินไม่แสวงหาเกียรติยศ คนเรายังถ้ายังไม่อิ่มเรื่องกามอารมณ์ยังไม่แสวงหาเกียรติยศนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันเรื่องเกียรติยศนี่ดูสิเวลาก็มีการเลือกตั้งกันมีการฆ่ามีการ ตัดตอนฆ่าหัวคะแนนอะไรต่างๆนั่นก็เป็นเพราะว่าบุคคลเหล่านี้จะเป็นบุคคลที่บั่นทอนโอกาสที่จะได้มาซึ่งเกียรติยศจึงจัดการฆ่าเสีย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับกินกามเกียรติศาสนาอิสลามจึงให้มีความอดทนในระดับ แรกก็คือกินใครอดทนในเรื่องนี้ได้โดยไม่กินบวช คนคนนั้น ก็คือคนที่ได้รับชัยชนะ ทำลายสถิติได้ ไม่มีใครสามารถที่จะมาทำลายได้ ชัยฏอนไม่สามารถที่จะมาวุ่นวายได้เพราะเรายังสามารถระงับตัวเราเองได้ ศัตรูที่สำคัญที่สุดไม่ต้องไปมองดูที่ไหนครับไม่ว่าจะเป็นเกมใดหรือมิติใดศัตรูที่สำคัญที่สุดก็คือตัวเรา อะดาอะดูวิ อะดาอะดูวิกะนัฟสุกัลลซีบัยนะจัมบัยกะศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดของท่านก็คือตัวของท่านที่อยู่ที่ตัวท่านเองอย่าไปคิดว่าใครเป็นศัตรู แต่เราจงบอกกับเราว่าศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดก็คือตัวเรานี่เอง ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ อย่าไป ประนามหยามเหยียดใครเขาจงประนามหยามเหยียดตัวเราเอง เราเลวกว่าคนอื่นทั้งหมดครับ ดูคนที่ไม่รู้ ดูคนโง่ ดูเด็กๆดูสิงสารสัตว์ เราเลวกว่ามัน ดูคนโง่มันทำชั่วก็เพราะมันไม่รู้มันถึงทำแต่เรานี่ทำทั้งที่เรารู้ ดูคนอายุมากเราก็ต้องดูว่าเขาดีกว่าเราเพราะ เขามีโอกาสได้ทำบุญมากกว่าเราเพราะอายุเขามากกว่าเราดูเด็กๆก็ต้องดูว่าเขาดีกว่าเรา ในแง่ที่เขามีวันเวลาแห่งการทำชั่วได้น้อยกว่าเรา ดูเดรัจฉานก็ต้องดูว่ามันดีกว่าเราเพราะมันทำผิดกี่สักกี่หนก็ตามอัลลอฮ์ไม่เอาโทษมันแต่เรานี่ทำผิดเพียงเล็กน้อยอัลลอฮ์ก็เอาโทษเราและอย่าได้แยกแยะกันเลยครับว่าความผิดใหญ่ความผิดเล็กถามว่าไม่ว่าใหญ่หรือเล็กนั้นเราทรยศใครเราทรยศอัลลอฮ์ใช่ไหมดังนั้นเล็กหรือใหญ่มันก็มีความรู้สึกต่อผู้ที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์เท่ากันในแง่ที่ไม่ว่าใหญ่หรือเล็กก็คือการทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ทั้งหลายที่เคารพครับกับรายการแสงธรรม อิสลาม ของมัสยิดนูรุลอิสลาม คงจะได้ให้ประโยชน์แก่ท่านทั้งหลายบ้างไม่มากก็น้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของศาสนา เป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะแตะตรงไหนมาพูด มีความรู้สึกหรรษาในข้อมูลมีความรู้สึกสดชื่นหวานฉ่ำ เป็นประดุจแก้วแหวนดวงใจของสิ่งที่เราได้รับทั้งนั้น อิสลาม เป็นศาสนาแห่งสันติภาพ ท่านทั้งหลายครับ ชื่อของอิสลามก็สันติภาพอัลลอฮ์ก็ชื่อสันติภาพ เวลาเราเจอกันก็กล่าวกันทักทายกันด้วยกับคำว่าสันติภาพ จบละหมาดก็กล่าวคำว่าสันติภาพ สันติภาพ คือ อิสลามคือสันติภาพ สันติภาพเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ จึงแปลได้ความว่าอิสลามเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ มองดูมิติต่างๆที่อิสลามได้ให้เป็นคำสอนมา เราจะพบว่าไม่มีคำใดที่ควรต่อการที่เราจะได้กล่าวให้เต็มอิ่มมากเท่ากับคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัลฮัมดุลิลลาห์ วัลลอฮุลมัสอูลอัยยะฮดียนาญะมีอันอิลาสวาอิสซะบีล นัสอัลุลลอฮะซิบาตอะลัลอะกีดะฮ์วัลอามัลิศศอลิฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์